สวัสดีครับพี่น้องในประเทศไทยครับผม Rachata Nopparat ครับวันนี้ผมพาคุณที่รักทุกท่านมาคลายร้อนด้วย น้ำตก อาลาคลายริงเกนนะครับ อุณหภูมิทางเยอรมันตอนใต้ปัจจุบันนี้ตอนนี้อุณหภูมิประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศาโดยประมาณนะครับ น้ำตกอาลาคลายริงเกนเนี่ยมีความสูงทั้งหมดหกชั้นครับ แต่ด้านบนนั้นผมไม่สามารถเดินไปได้เพราะว่าผมเนี่ยแก่มากแล้วแก่เกินไปแล้วครับผม เหนื่อยครับผมมาอยู่แค่ชั้นสามเองและที่คุณเห็นอยู่นี้เป็นชั้นสามเราเดินขึ้นไปด้านบนอีกประมาณสัก สามชั้นเราก็จะเจอตาน้ำเป็นตาน้ำที่ใหญ่มากครับ ตาน้ำที่ใหญ่มากเท่ากับรู ถังน้ำมันสองร้อยลิตรสองรูซึ่งใหญ่มากแต่ผมไม่สามารถขึ้นไปได้ครับเพราะว่ามัน เหนื่อยแก่แล้ววันนี้อุณหภูมิทางเยอรมันตอนใต้นั้นค่อนข้างจะเย็นแล้วแต่อุณหภูมิที่บ้านเรานั้นค่อนข้างที่จะร้อนด้วย อุณหภูมิของการเมืองอุณหภูมิของภูมิประเทศของบ้านเราเพราะฉะนั้นพี่น้องเราอย่าใจร้อนกันนะครับทำใจให้สบายๆครับการเมืองก็เป็นแบบนี้อุณหภูมิในบ้านเราก็เป็นแบบนี้รักษาสุขภาพกันให้ดีๆนะครับ วันนี้ผมขอ ขอส่วนตัวหน่อยนะครับเพราะวันนี้เป็นวันที่พิเศษจริงๆผมหาที่คลายร้อนคุณที่รักก็สามารถที่จะหาที่คลายร้อนได้อาทิเช่นน้ำตกตาลโตนจังหวัดชัยภูมิสอง วังตะไคร้นครนายกสาม น้ำตกเจ็ดสาวน้อย ที่จังหวัด สระบุรีหรือไปกาญจนบุรีก็ได้ครับ ดังนั้นภาคตะวันออกก็ยังมีอยู่ครับที่น้ำตกพลิ้วครับหาเวลาว่างๆพาครอบครัวไปทำกิจกรรมร่วมกันไปเที่ยวร่วมกันต่างจังหวัด วันนี้ครับพี่น้องครับผมขออนุญาตครับจบรายงานอากาศสดๆประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด องศาด้วยอุณหภูมิที่สบายๆวันนี้ผมขออนุญาตนะครับ ขอหน่อยครับไม่ได้เจอแบบนี้มานานแล้วขออนุญาตเลยครับพี่น้อง ดูแลสุขภาพกันนะครับ อย่าใจร้อนนะจ๊ะเพราะว่าอุณหภูมิบ้านเราร้อนแล้วการเมืองบ้านเราก็ร้อน อย่าร้อนตามนะครับวันนี้ผมขออนุญาตนะครับสวัสดีครับ